เออ อันนี้กินอาหารป่าเด้อสองสาว ของป่านะคะอันนี้ แถวบ้านจะไม่ค่อยมีนะคะ นี่เป็นป่าหญ้าที่เรามาปลูก ไม่รู้หญ้าสายพันธุ์อะไร เห็นเขียวชอุ่มน่ากินเลยเก็บไปฝากสองสาว หญ้างามๆ ไหนทางไหนอีก
อืม เอาเครือกันตรงนี้นี่ เดี๋ยวเอาพูดกันตรงนู้น
นู่นจอทางนู้นสิ อันนี้เป็นแปลงที่เขายังไม่ได้ปลูกหญ้าเด้อ นู่นแปลงที่เขาปลูกแล้ว นี่เรา เดี๋ยวไปให้ เป็นอาหารป่าให้สองสาว มองอยู่ตรงนี้ ควานชิดมาเกี่ยวก่อนแล้วน้องควานชิดใหญ่ทางนู้น มองอยู่ได้
ไปดึงเอาเครือตรงนี้
ที่หลายเป็นยังบุ
อืม
ไม่สิ
ไม่รู้
เอาไปให้กินเฉยๆดีกว่าเนาะ กินเยอะเดี๋ยวก็ผิดปกติอีก พอจะได้ชิม
เอาเครือไปเยอะๆกินเครือเยอะๆนะ
เกี่ยวแต่ตรงนี้ก็พอแล้วแหละเพราะว่า ไม่กล้าให้กินเยอะ เดี๋ยวผิดปกติอีก แต่ก็ บางเชือกเนาะ ที่เขามาปลูกปลูกป่านี่โอ้เขามาผูกป่า เขาก็ปลูกผูกให้กินหญ้านี่แหละ
อืมไปดึงเครือตรงนู้น
นี่เห็นไหมอันนี้มันร้อยคนเกี่ยวไปก่อนแล้วเห็นไหมมันเกี่ยวยาก เป็นโตสองโตสามนั่น
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
มองดูอย่างนี้เหมือนสวยนะ แต่ที่จริงมันเป็นตอสามตอสี่นะ คอยนี่แหละมาเกี่ยวนี่ตรงนี้ รอบที่แล้วก็เอาไปให้สองสาวชิม หอบนึง ประกายแก้วร้อง เสียงลั่นเลย มาป่าก็ต้องได้ของฝากให้เขาด้วยนะคะ รออยู่บ้าน ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคิด จะค่ำแล้ว
ไม่ทำง่ายหรอก
เหลือแค่เราสองคนอยู่ในป่านี้ พอระบบตัวนี้
อืมพาไปเอาเครือตรงนั้น
ตอนนี้กำลังจะเอาเครือ ต้องเอาไปเยอะด้วยชิด เครือไม่กิน กินไม่เยอะ เครืออะไรเยอะนี่เยอะ ใช่เครืออันนี้ไหม
เครือนะ
ไม่ใช่เออเนาะ เครือที่มันขั้นๆนั่นนะ นี้เราเห็นเครือสวยๆนะคะ ว่าจะเอาไปฝากสองสาวไม่รู้จะกินหรือเปล่า แต่เคยเห็นเขากินอยู่นะ แต่ตอนที่มีน้อยๆเขาก็ชอบอยู่เนาะ ถ้าเอาไปเยอะๆอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาชอบไหม เมื่อก่อนเราอยู่ที่พัทยานะคะ เราก็หาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าแบบนี้แหละ บางทีรกกว่านี้อีกนะคะ พอดีเรามาปลูกหญ้านะคะ วันนี้ มาแซมหญ้าเนาะแปลงหญ้าเกิดไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยมาแซมอีก มาตั้งแต่ บ่ายสามแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงกว่าเกือบจะหกโมงแล้วนะคะ พอแซมหญ้าเสร็จเนาะ เพราะว่า ที่จริงก็อยากแซมให้มันได้เยอะๆแหละ แต่พันหญ้าเรามีน้อย ตัดมาทีละนิดทีละหน่อย วันละสามแถวสามแถวนะคะ อันนี้ไม่รู้เรียกคืออะไรเนาะ แต่เราจะเก็บไปให้ช้างชิมดูนะคะ แต่ปกติก็เห็นประกายแก้วเขาชอบกินอยู่นะ เวลาปล่อยเขาเดิน เล่น แต่ว่าถ้าเอาไปเยอะๆแบบนี้ไม่รู้จะกินอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไปลองก่อนนะคะ ถ้าอร่อย ถ้าอร่อยจะมาเอาอีก แล้วก็เกี่ยวเอาหญ้านี้นะคะนี่หญ้า น้องควานไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกว่าหญ้าอะไรนะคะ เป็นหญ้าที่ คล้ายๆต้นไผ่เนาะ แต่ถ้าภาษาบ้านน้องควานเขาไม่ได้เรียกหญ้านะคะเขาเรียกเหมือน เหมือนต้นไผ่อะค่ะ มันจะลำต้นแบบ นี้นะคะนี่ เป็นแบบต้นไผ่ นี่เกี่ยวยากนะคะนี่ มันเหมือนต้นไผ่เล็กเนี่ยดึงก็ยาก นี่นะคะ ช้างชอบมาก เวลา เวลาช้างไม่มีอาหารเนาะเขาก็จะมาผูกที่ป่าเพื่อกินต้นแบบนี้หญ้าแบบนี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าป่านี้มันอยู่ไกลบ้านเราเนาะเราก็เลยไม่ได้พาช้างมานะคะ อยู่ค่อนข้างไกลเลยแหละหลายโลนะคะ แต่ป่าบ้านน้องควานไม่ค่อยมีนะคะหญ้าแบบนี้ แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ ที่นี่เป็นป่าเห็ดนะคะ ตอนนี้ทำเป็นแปลงหญ้านะคะแปลงหญ้าชาวช้างตกงาน ตอนนี้ฝนตกบ่อยก็เริ่มเขียวชอุ่มมองไปแปลงไหนก็เขียวเขียวนะคะไปมองแปลงประกายนะคะทำไมเหียนเหียนอย่างนู้นเนาะ นู่นนะคะแปลงประกายอยู่ทางนู้นนะคะอยู่ข้างหน้าสุดเลย เป็นเป็นที่แบบ เป็นที่เนิน ทางนี้จะเป็นที่ลุ่มเห็นไหมหญ้าเขาสวยมากเลยนะคะอยู่ทางนู้น ทางนู้นเขาจะปลูกก่อนใกล้จะได้กินแล้วนู่น ใครปลูกก่อนได้กินก่อนแหละ นะคะบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะมากับควานชิดนะคะ สองคนนะคะ <laughs> สองต่อสองอีกแล้วควานชิด <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปเบรกยาขึ้นรถกันแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านเนาะตอนนี้จะค่ำแล้วจะหกโมงแล้วนะคะ ค่ะไปพบกันใหม่ค่ะ นู่นยาน้องควาน เอานิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่กล้าให้กินเยอะ ไม่รู้ <laughs> ว่าช้างเราก็เนาะป่วย ง่ายก็กลัวนะคะ กินนิดนึงให้ชิมให้ชิม ถ้าปล่อยเขามายืนกินก็คงจะมีความสุขเนาะ นะคะ อันนั้นต้นอะไรชิดเหมือนต้นมันเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปเบรกขึ้นรถกัน ตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะ เหี่ยวเร็วเนาะชิดเนาะ นี่ใบเหี่ยวเร็วมากเพิ่งเกี่ยวเมื่อกี้เองเหี่ยวแล้ว แล้วก็จะมีเครือด้วยนะคะเครือ มาบ่สูตรเปล่าเด้อมาเอาของฝากไปฝากสองสาว นางเจอนางคงจะร้องเลยนะคะ กับรถกับรถคู่ใจของเราเนาะชิดเนาะ <laughs> รถควัน อ่ะโอเค เดี๋ยวน้องควันนั่งซ้อนท้ายนะคะ เป็นสายแว้นนะคะ กับควานชิด กับรถคู่ใจของเรา เราฟังเสียงรถนะ <laughs> ค่ะ ไปกันเลยนะคะ ออกเดินทาง ดูถนนหนทางอีโดดอีเด่งมาก พ่วงรถใส รถเข็น รถเข็น ไปกันเลยค่ะ บ้านแล้วนะคะ มาดูสายโหด ทำอะไรอยู่ <laughs> หิวหิวหิวเอา พี่ควานแทนที่จะหอบมาให้ซิมแน่จะหอบหนึ่งกับบอเนาะ รักต้องรอ เอาเครือก่อนพี่ควานบอก อ่ะ พี่เฟิร์น
เดี๋ยวก่อน
ปาดคือไฮไลท์แท้
โย
มาชิมดูอร่อยไหม
กินบ่
ป้าสิเหลือบ่ สิเหลือบ่ ชิดกินหรือไม่กิน คือโยนค่ะแทะ อันนี้แค่เราเอาลอง
นั่นครับ
นู่นนู่นค่ะตรงนี้ นี่ค่ะช้างงา
เดี๋ยวจะก่อน
เดี๋ยวให้สาวน้อย
จ้า
ทำยังไงก่อน หวาน <laughs> โอ้ยดูทางนี้ สายตาพิฆาตสายตาแบบโหดเหี้ยม อร่อยไหมพี่เฟิร์นหรือโบแซบหรือจังใด อันนี้เราเอาเราลองเอามาให้ชิมเนาะเพราะว่า เนี่ยเวลาปล่อยเขาเดินตาม รั้วบ้านอย่างเงี้ยเขาจะชอบกินเครือแบบนี้มากเลยแต่วันนี้เราไปที่ป่าเราเจอแบบเยอะมากนะคะก็เลยเอามาให้ชิมดูนะคะ น้องประกายอร่อยไหม แซ่บบลา โอ้สะบัดสะบัด ทางนี้เหมือนไม่ค่อยหิวยังไงไม่รู้นะ <laughs> หรือว่าบมัก ชิดแทนที่เองจะเอาอันนั้นให้กินก่อนอ่ะชิดมันเหี่ยวเร็ว ดู <laughs> ยังโหดเหมือนเดิม ไปกลับมาตั้งกี่ชั่วโมงแล้วกลับมายังโหดใส่เหมือนเดิมเลยพี่เฟิร์น ประกายอร่อยไหมประกาย อร่อยไหมคะ โอ้ยไม่อร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูท่าทางกระดิกหูซะขนาดนั้นนะคะ ความสุขของประกายแก้ว <laughs> วันนี้ได้กินอาหารป่านะคะวันนี้ แซ่บหลาย ยังไม่ได้ให้ชิมมันนี่เลยหญ้า หญ้าป่านะคะ แต่อันนั้นเขากินอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ <laughs> แต่พี่ควานเขาอยากรู้ว่านี่เขากินไหม กินดีไหม ถ้ากิน ถ้ากินเราก็จะเอามาให้บ่อยๆนะคะ เป็นเครือ ไม่รู้ว่าเป็นเครืออะไรนะคะ แต่เห็นเขาชอบหยิบตามรั้ว รั้วบ้านลักปล่อยเขาเดินนะคะ สะบัดสะบัดก่อน สะบัดฝุ่นออกนะคะ <laughs> กินเสร็จแล้วก็ทำหมวกได้เลยนะประกาย ดูพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นบอกว่าขอทำหมวกก่อน ไหนมาดูพี่เฟิร์นก่อน อย่าเดิน เดี๋ยวลองเดินผ่านเขาดูจะเป็นยังไงนะคะ นี่ พี่เฟิร์นเหมือน หิวหรือไม่หิวพี่เฟิร์นดูเขาได้หมวกด้วยนะคะ เขาได้สร้อยคอพวงมาลัย พวงมาลัย
กินดี
พอเยอะๆอย่างนี้เขาก็แบบไม่ค่อยอยากกินเนาะ เดี๋ยว
สายลีลา
โอ้โห ได้หมวก ได้พิได้ที่ปัดยุงเลย <laughs> ได้ที่ปัดยุงเฉยเลย เอาชิดเอาอันนี้ให้กินว่ะชิด มันอันนี้แล้ว มันเหี่ยวแล้วนี่ เอาให้เลย เอาไว้ก็เหี่ยวซื่อๆได้นี่ อืม กัดโชยจุดหนึ่ง โชยนะคะ ภาษาบ้านน้องควาน ภาษาไทยไม่รู้เรียกหญ้าอะไรอย่างนี้
หญ้าเนี่ยปลูกได้ด้วยนี่หญ้าเครือเด้
โอ้ยปลูกเออ
ยานั่น
อันนี้เป็นหญ้าตามธรรมชาติ
มันคือยา
เอาโชนให้กินก่อน
ลูซี่คือยาลูซี่
หญ้าลูกซี
อืมโชนบ้านน้องควานเรียกโชน <laughs> ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรนะคะ
ยาใบไผ่
หญ้าใบไผ่ป่ะ
เออ
นี่พี่เฟิร์นหิวไหม
ยาใบไผ่
พี่เฟิร์นบอกโอ้โหของกินเพียบเลย ไปไปป่ากลับมาของกินเพียบเลย พี่ควานไปบ่อยๆนะ <laughs> โอ้ทิ้งเลย ทิ้งเครือเลยนะคะ แล้วก็ได้พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยคล้องคอด้วยประกาย เดี๋ยวไปดูประกาย <laughs> โอ้ยโอ้ยทางนู้นก็หิวนะคะ ทางนู้น ทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนคะ <laughs> ทำยังไงก่อน โอ้ยปากไม่ว่างนะคะ ปากไม่ว่าง <laughs> โอ้ยตีหัวเลยควานชิด ขอเสียงอยู่นั่นแหละ คนหิวก็หิว ฟาด ฟาดหัวให้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กับช่องพังประกายแก้ว พังใบเฟิร์นนะคะ ช่องช้างตกงานนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ เอาอาหารให้สองสาวเรียบร้อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า